ไม่
เอ้า ไปด้วยสิ
เออ
ชีวิตเอ้ย แม่งกลืนหนังสือกรเข้าไปบ้าง มันฟิตนัก ฟิตนัก เห็นหน้ากูดิ โอ้ย
อย่าไปออม เราเป็นผู้นำสามนอคือผู้นำเราไม่ต้องออม
ดำดงหัว
นี่เขา ข้าออกมาโปให้ ยังคิดว่าอ่อมเนี่ย
เวลามันยังไม่ได้ อีกสักหน่อย
เหมือนจะมองหาตัวช่วย
นานๆทีจะได้มาเนี่ยถามว่ามาเล่นเมืองกาญทีไรฝนตกตลอดรอบนี้ก็ตก
เมืองการเขา มีฤดูเดียว
ดูอะไร
ฤดูฝน
เขาอาจจะอยากฟังดำดงฉ่อยก็ได้หรือว่าอะไรเงี้ย
มาเล่นภาคกลางต้องฉ่อยซะหน่อยเออ
เออเอา
ตั้งท่ารอแล้วตั้งท่ารอแล้วลุงฟ้าเอาเลย
ไม่ร้องดีกว่า
ว้าย อะไรของเขาหลายใจจัง
คุณไม่จะบ้าจริงๆ
เออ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  ทำตาโปนใส่ซะด้วย ชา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  ชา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  ชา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 
ดนตรีไหนอีกแล้ว
ชาชา ชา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 
ไอ้ดูเยอะก็เป็น
ชาชาชา
เลิกดูเลยนะทั้งสามนะเดี๋ยวมึงเลิกดูเลยนะ
เห็นแล้วทำไมไม่ห้ามล่ะ
ดูด้วย
นั่นแน่ เอ้ยมาเจอแม่สาวสวยเหมาะสมสวยจริงนะแม่เอวกลม
โอ้ยแม่
ถูกใจ
ชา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 
พี่ถูกใจ พี่เป็นคนซื่อถือรักแท้อยู่กับพ่อกับแม่
น้อยแน่
เจ้าเชื่อไหม
ชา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 
เจ้าเชื่อไหมผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนหมดลีเนีย หากจะลองผ่อนเมีย
น้อยแน่
ไม่เป็นไร
ชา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 
ไม่เป็นไร ถ้าหากสมอง น้องดีเด็ดช่วยต่อหน่อยตัวซีเคร็ด ต่อยไป
ชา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 
ต่อไป ร้องต่อพี่ สักท่อนหนึ่ง
โอเค
เอามาสักท่อนหนึ่ง
น้อยแน่
เอาร้องไป
ชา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 
ร้องไป ร้องไปเลย
เสียงแสบ
นะดำดง ร้องไปตรงตรง
น้อยแน่
เอาร้องไป
ชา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 
ร้องไปให้คนเมืองการ เขาฟังนะน้อง เอา เชิญเธอร้อง
น้อยแน่
จะช้าทำไม
ชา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 
ช้าทำไม ถ้าหากเธอร้องคนคงชื่นอุราร้องมาร้องมา
น้อยแน่
เดี๋ยวชื่นใจ
ชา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 
จะชื่นใจ
ใจไหมชื่นใจไหมกูชื่นใจไหมนี่ กูชื่นใจไหม เออกูชื่นใจยัง
ชื่นใจอ่ะ
เออกูชื่นใจยังยังเอาร้องอ่ะ
ลำยันมือยันเท้าดูที่ดีดี
เอาร้องเลยเดี๋ยวคอยเชียร์อย่างเดียว
ชื่น
เอ๊ เจ๋ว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 
เก่งไหม ก็
เออ
เจ๋ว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 
เก่งไหมกูเก่ง
เออ
ฉันแม่มันเถอะกูไม่ต้องร้องหรอก
ก็เจียออกหน้าออกตาขนาดนั้น
ทำไม ถ้าแม่มันซ่ากูไม่ต้องนั่นหรอกเว้ย
ไม่ชอบเหรอ
งอนแล้วเห็นไหม
มึงดูจังเลยย่องนงพงเนี่ย
งอนเล่นไหมไปง้อ
อ่ะไม่ร้องก็ได้ไม่ร้องฉ่อยแล้วก็ได้
เออ
ไม่ต้องงงฉ่อย
ตุมปะใบเซโอละเฮโยกมาโยกไป ตุมปะใบเซโอละเฮโยกมาโยกไป นานๆนี่มาที นานๆนี่มาที
คือเมนูตัวนี้ค่ำคืนนี้ ขอเสียงเอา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 ขอเสียงดังๆหน่อย เออ
ลิเกคืนนี้ดีถนัดเดียวจะร้องรำตัดบ้านบารมีช่วยปรบมือให้ยานายนี้ให้รู้ว่าบ้านบารมีดีแค่ไหน
อืมนี่ลองเหลือกินเหลือใช่เถอะน้องเอ้ย
คืนนี้มาเจอน้องนุ่น โถแม่คุณแม่คนสวย
เออขอบใจ
นี่เธอรูปร่างช่างสำรวย แหมคนสวยแก้มใส
เขาก็ว่างั้นแหละ
รอต่อพี่หน่อยสิคนดีรอสีรอสีอย่าช้าให้เธอร้องต่อมาร้องไปเถิดนา ร้องไวๆ
พี่ มูลงมูลงมูลงอะไรคะ
ร้องลำตัดไง
ลอง
นึกไม่ออกลำไว้ก่อน เออ
มันสุดจริง
เคยดิ
นึกไม่ออกลำไว้ก่อนเอา
เออ
ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวพี่ขึ้นให้เธอก่อน ร้องต่อพี่สักท่อนหน่อยคนดี ฝนตกแบบนี้ แม่คนดีคิดยังไง
ฝนตกคือ แบบนี้ จะถามคนที่คิดยังไง
อ๋อ
อยากกลับบ้านไวๆ แล้วเมื่อไหร่จะจ่ายตังค์ เออ ไม่ใช่เข้าใจยัง
ลิเกเลิกค่อยมาจ่ายตังค์
เออ
ตอนนี้คนเขานั่งดูลิเก
เออ
โว้ย จะกิมานั่ง ทำเท่ ดูลิเกอยู่ทำไม
เขาดูให้กำลังใจพวกเรา จะไปไล่เขาหลอกแม่คุณ
กลับไปนอนเถอะแม่คุณ
เอ้ย
จะที่นั่งให้ตูดอุ่นทำไม
ก็นั่งจะกระเปียกกันอุ่นเลยเนาะ เออ
ตักเปียกอะตักเปียกก็อุ่นเลยทีนี้
พรุ่งนี้เราเล่นสิงห์บุรี
เอาโชว์หูไกลหน่อย
บอกงานน้องพีให้ตามไปดู
วัดอะไรนะ
วัดวัดวัดเสือข้ามวัดเสือข้าม
วัดดิ เสือข้าม เด้อ คุณปู่ จะตามไปดูเข้าไป
นึก เออ เล่นเรื่องอะไรบอกเข้าไปสิ
เออ
คนงามอยากจะถามว่าร้อยเล่ นึกไม่ออกลำไว้ก่อน
เล่นเรื่อง
โอ้โห
กูเล่นเรื่องลิเกจักกีดากันทำไม
เออ
เออเอา
หันหน้าสิแม่คนงามเอ่ย หากอยากตามพี่ไป
ไปเว้ย
ไปเถิดแม่คุณหนีฝนไวๆ เอ้ามึงตัวอะไรกูไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ย